สวัสดีนะคะทุกคนนี่ไทยเกษตรพามาดูส้มตำของไทยเกษตรนะทุกคนส้มตำของไทยเกษตรหน้าตาจะประมาณนี้เนาะแต่ไทยเกษตรไม่ตำให้ดูหรอกนะทุกคนเพราะว่าไทยเกษตรตำของไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ไทยเกษตรจะมาทำการปรุงนะ ปรุงเสร็จแล้วก็จะเอามาเททุกคนดูเท่านั้นนะคะทุกคน ว่าเอาเวลาตำเสร็จแล้วส้มตำไทยเกษตรจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมไทยเกษตรนะคะการตำส้มตำมันก็เหมือนกันทุกๆบ้านนะคะ ทุกคนเนาะตำนู่นตำนี่นะใส่ทุกอย่างนะคะ ที่เราชอบกินเนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากกินแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนเนาะ เนาะแต่ว่าอยากให้เห็นหน้าตานะคะ เวลา ส้มตำของไทยเกษตรเวลาทำออกมาแล้วนะคะ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะโอ้ส้มตำของยายไทยเกษตรทำไมหน้าตามันแปลกๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะ นะคะคอยดูนะคะ ตอนที่ผสม กันเสร็จแล้วเนาะ นะคะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนคะส้มตำเนาะที่เสร็จแล้วนะทุกคนส้มตำเส้นเล็กของเรานะทุกคน ไม่ใช่ส้มตำมะละกอนะทุกคนนะหรือบักคุงนะเป็นส้มตำเส้นเล็กใส่ ตรีนนะคะ ทุกคน <laughs> เนาะคุณตรีน อร่อย นะนะ รสชาติเป็นอะไรที่เป็นของเรานะคะ ทุกคน เนาะเราจะกินรสไหนก็ได้นะเราปรุงเอามาให้แบบรสชาติถูกใจนะทุกคนส้มตำก็คือส้มตำนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตำแบบไหนก็คือส้มตำ เนาะรสชาติแบบไหนก็มันก็เป็นรสชาติที่เราจะต้อง ทำมาให้ น่ากินของเรานะทุกคนรสชาติต้องเป็นของเราเนาะ เพราะเราไม่ได้ตำขายนะคะ ทุกคนเราตำทานเองนะ ตำทานเอง <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมไทยเกษตรนะคะนะคะ กับตำเส้นเล็กตีนไก่นะทุกคน เนาะ อันนี้ก็เป็นตำไทยของนายไทยเกษตรนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่กินปลาร้านะคะ ทุกคน เนาะ อันนี้ก็เป็นส้มตำของไทยเกษตรนะคะ ทุกคนส้มตำเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก มี เส้นเล็กกรีนไก่นะทุกคนเนาะ เส้นเล็กกรีนไก่นะคะ นะเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะทุกคนนะรสชาติตามที่เราต้องการนะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะส้มตำ ตีนไก่นะคะ ทุกคน คุณตรีนนะคะ ทุกคน <laughs> เนาะ อันนี้ส้มตำไทยนะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้พอฟันไม่ค่อยดีนะคนก็จะตามแบบแรกๆหน่อยเนาะ นะนี่คนฟันดีนะคะก็จะกินประมาณนี้เนาะ คนตีนะคะทุกคน <laughs> เนาะขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามา รับชมไทยเกษตรนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ทุกคน หลังจากขอจบคลิปนะคะ ทุกคนนะ ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ไทยเกษตรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะคะ ต่อไป ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะเนาะแต่ไทยเกษตรก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะบ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ